หลายๆคนกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับสงครามยูเครนกับรัสเซีย เรา กำลังลุ้นกันว่าใครจะชนะ นี่คือ สิ่งที่คนส่วนมากกำลัง เฝ้าดูอยู่ ใครจะชนะ แต่ละคนก็ลุ้นแต่ละฝ่ายว่าฝ่ายไหนจะชนะ เราเลือกข้างเลือกฝ่าย ทันที ซึ่ง การดูข่าวของพวกเราทุกวันเนี่ยไม่ได้ต่างจากการดูฟุตบอล ดูเกม เราไม่รู้สึกถึง การล่มสลายของเมือง เราไม่รู้สึกถึงการตายการบาดเจ็บของผู้คนมากมาย แต่เรากลับรู้สึกตื่นเต้นและมัน ในการที่จะหาข้อมูลเพิ่มว่าใครมีอาวุธร้ายแรงยังไงบ้างใครมี เงื่อนไขที่เป็นต่อยังไงบ้างใครจะชนะเราสนใจตรงนั้นมากกว่า หรือบางคนก็สนใจว่าถ้าฝ่ายนี้ชนะเราจะได้อะไรฝ่ายนี้เสียเราจะได้อะไร เราคิดถึง การได้ ตรงนี้แหละที่ทำให้สงครามกลายเป็นสิ่งที่ หลายๆคนมองว่า มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ แต่จริงๆแล้วสงครามคือการทำลาย ทันทีที่เกิดสงครามขึ้นมันคือความล่มสลาย ของโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะของคู่กรณี มันสร้างความชิบหาย กระจายวงกว้างออกไปมากทีเดียว สงครามไม่เคยแก้ปัญหาอะไรบนโลกใบนี้ สงครามเพียงแค่ ทำให้ เกิดความเครียดแค้นเกิดความชิงชังมากขึ้น และก็เป็นต้นเหตุของสงครามในวันต่อๆไป ฉะนั้นสงคราม จึงไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลย เรามีสงครามบ่อยครั้งมากบนโลกใบนี้ แต่ มนุษย์ก็ไม่เคยเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่าสงครามแต่ละครั้งหมายถึงความล่มสลายของมนุษยชาติจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะสงครามโลกหมายถึงทั้งโลก เดือดร้อนเป็นทุกข์ล้มตายกันทั้งโลก นั่นคือสงคราม แต่เราไม่เรียน เราก็ยังสร้างสงครามขึ้นมาอยู่ ซึ่งเหตุหลักๆของสงครามก็คือ ความกระหายในอำนาจ และก็ความโลภ ที่อยากได้ทรัพยากรมาครอบครอง ในมือของตัวเองให้มากที่สุดนั่นเอง นี่คือที่มาของสงคราม ดังนั้น คนที่ต้องการอำนาจคนที่ต้องการความ ร่ำรวยจากการกอบโกยสิ่งต่างๆมาอยู่ในมือของตัวเองเนี่ยก็มักจะใช้ศาสนา หรือใช้ความเป็นชาตินิยมปลุกคนขึ้นมาเพื่อ สู้ เสี่ยมสอนกัน ให้ถือข้างให้เลือกข้างเลือกฝ่ายแล้วก็สู้กันเพื่อที่จะแย่งชิงเอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แย่งชิงเอาอำนาจแย่งชิงทรัพยากร มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากว่า ทุกครั้งที่เกิดสงคราม ทุกคนไม่อยากจะเห็นมันอีก แต่ไม่นานสงครามก็เกิดขึ้นอีก แล้ววันนี้เราก็เริ่มเห็นคนจำนวนมาก เริ่มเห็นว่าสงครามเป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องปกติเราจะได้ดูได้ลุ้นเหมือนดูบอล ดูมวย ซึ่ง ผมคิดว่า มันคือการเติมเชื้อสงครามขึ้นในใจเราให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วย เมื่อดูข่าวแล้วผมรู้สึกเศร้า เศร้าที่เห็นว่ามนุษย์เราพัฒนามาไกลขนาดนี้ พัฒนาอะไรต่างๆเยอะแยะไป พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีเยอะมาก แต่เรากลับไม่พัฒนา วิถีชีวิตที่จะทำให้เกิดสงครามน้อยลงได้อย่างไร พัฒนามามากๆแล้วก็สู้กันแล้วก็ทำลายกันลง มนุษย์เราคิดได้แค่นี้เหรอ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ ผมรู้สึกเศร้าสลดใจ และก็สิ่งที่ผมทำได้ ก็คือ ผมต้องกลับมาที่ตัวเองเพราะว่าผมไม่มีศักยภาพที่จะไป เคลื่อนไหวไปประท้วงไปเรียกร้องไปอะไรอย่างนั้น สิ่งที่ผมกลับมาคือการกลับมาหาตัวเองว่า วันนี้ มีหน่ออ่อนของสงครามอยู่ในใจผม มากขนาดไหน ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนมีหน่ออ่อนของสงครามอยู่ในใจเสมอ หน่ออ่อนของสงครามก็คือ ความโลภ ความเกลียดชัง และก็การบ้าอำนาจ สิ่งเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เกิดสงครามขึ้นฉะนั้นมันจึงเป็นสงครามเล็กๆในชีวิตเราก่อน เป็นสงครามในเล็กๆในชีวิตเราถ้าใครปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ ยึดครองจิตใจของเรา เราก็จะต้องสู้กับคนรอบข้าง สู้เพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจแย่งชิงทรัพยากร หรือ สร้างความเกลียดชัง เพื่อที่จะกำจัดคนที่เราเกลียดชังออกไป นั่นคือ สิ่งหนึ่ง ที่ผมเห็นว่ามันคือต้นอ่อน ของสงครามที่มีอยู่ในทุกคน ดังนั้นเมื่อคิดถึงสงครามผมก็จะกลับมาทบทวนตัวเองว่าผมมีหน่ออ่อนมากขนาดไหนตอนนี้ ผมจะรีบกำจัดหน่ออ่อนได้ยังไง เพราะถ้าต้องการชีวิตที่สงบ เงียบ แล้วก็นิ่งมั่นคง เราจะต้องไม่มีหน่ออ่อนของความรุนแรงอยู่ในใจ เราเกลียด พ่อแม่ไหมเกลียดญาติพี่น้องเกลียดคนรอบข้างไหมนี่คือหน่ออ่อนที่เรามีฉะนั้นถ้ามันมีปุ๊บ เราจะ ลดความเกลียดชังหรือทำให้มันหายไปได้ไงเราจะเปลี่ยนเป็นความรักได้ยังไง เราอยากได้ของคนอื่นเราอยากรวยมากไหม ถ้าเราอยากรวยเกินความจำเป็นเนี่ย เราก็จะ คิดถึงการทำให้มัน น้อยลงโดยการแบ่งปันมากขึ้นให้มากขึ้น นี่คือ สิ่งที่ผมต้องกลับมาคิดแล้วก็กลับมาคิดดีดูที่ความคิดของตัวเองว่า เราเชื่อว่า เรานี่ดีที่สุดไหม คนอื่นแย่กว่าเราไหมถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นนั่นก็คือการเชื่อแบบ ชาตินิยม ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดเรามีศาสนาที่ดีที่สุดเรามีอะไรดีที่สุด ถ้าเราเชื่ออย่างนั้น โดยที่มองเห็นคนอื่น แย่กว่าเราต่ำกว่าเรา นั่นก็คือหน่อเชื้อของสงครามเช่นกัน ฉะนั้นเราจะผมจะต้องกลับมา พิจารณาสิ่งเหล่านี้เพื่อนำตัวเองกลับมาใคร่ครวญว่า ทุกคนเท่าเทียมกัน เราต้องเคารพ คนอื่นๆเท่าเทียมกับเคารพตัวเอง เราจะต้องไม่ หา ทรัพย์สินมากเกินความจำเป็นเอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นจะได้ใช้เพื่อให้ชีวิตไม่เดือดร้อน เราจะไม่รวยไม่อยากจะเป็นคนที่รวยแบบ จนใช้ไม่หมดไม่ใช่ขนาดนั้น และเราไม่ต้องการที่จะมีอำนาจ มากมาย ก็แค่เป็นคนธรรมดานี่คือสิ่งที่ผมทำได้กับตัวเองว่า ผมจะไม่ส่งเสริมสงครามได้อย่างไร ผมทำได้แค่นี้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าผมแก้ ปัญหาที่ตัวเองก่อน ลด หน่อของสงครามลดเงื่อนไขของสงครามในตัวของตัวเองลงได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ผม ผ่อนคลายมากขึ้น เบามากขึ้น และก็มองคนอื่นด้วยความเคารพมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ ผมทำได้ ในสภาวะสงครามกำลังครุกรุ่นอยู่ในปัจจุบัน และคำว่าสงครามเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่มันเป็นสงครามอีกหลายๆรูปแบบที่เราจะมองข้าม นั่นก็คือสงครามทางเศรษฐกิจ สงครามทางการเงิน สงครามการค้าอะไรต่างๆ ซึ่งสงครามเหล่านี้สร้างความชิบหายวายป่วงให้กับโลกใบนี้มากมายนัก แต่เพียงแต่ว่าเขาทำให้มันซับซ้อนจนเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นสงครามเท่านั้นเอง ฉะนั้น เราอยู่ในภาวะสงครามตลอดเวลา วันนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการปลดเงื่อนไขสงครามในตัวเราเอง และเราจะ ไม่ส่งเสริมสงครามในรูปแบบอื่นๆ ทุกรูปแบบในชีวิตของเรา